นะ
เชื่อมเสาหน้าบ้าน มื้อนี้ เดี๋ยวพาเบิ่งวิธี
บ่เหลียวดอกไหม
สามเหลี่ยมทาบ
ว่าสัก เอ้ย อย่างนี้ดิ
หน้าเสาเราสิเอาเท่าใดเราก็ อันนี้แบบระดับ เขาเอิ้นว่ากัน แบ่งศูนย์กลางไว้ก่อน จั่งจะได้จั่งรู้คัก ว่าจากเส้นออกมาตั้งสามเหลี่ยมเลย แล้วเม็ดดึงจากเส้นออกมาใส่สามเหลี่ยม คือจบ บ่ต้องใช้ประหลอดประแหลดครับ
ใส่เขาดิ่งนะ
เราดิ่งเอาครับ ใส่เส้นเอา
แต่เบิ่งดิ่งบ่เขาดิ่ง
บ่ยากครับ อันเฮ็ดเป็น
ไม่เอ๋
อันเฮ็ดบ่เป็นนี่ยาก
มากหลาย
หาเขาอยาก มันต้องเท่ากันทุกเหลี่ยมนะครับผม สี่ข้าง ห้ามให้มันเบี้ยวมันบิด นะครับผม นี่แหละครับ อันนี้วิธีการดิ่งครับ เห็นบ่ครับ ตัวจับ ระดับเพิ่น ช่างต้องเฮ็ดแบบมีคุณภาพจักหน่อยพี่น้อง ปรับได้ ดิ่งแบบนี้แหละครับ สำบาย
ไม่ต้องไปห้อยยากเลย
บ่ต้องไปห้อยยาก บ่ต้องไปจับใส่มือมันสั่นยากครับผม นี่เพชรเอาโลดนะ ศูนย์กลางก็คืออยู่หั้น มันเฮ็ดง่ายๆหนึ่งดอก คันเฮ็ดเป็นครับ นี่สำบายโพดนี่พี่น้องครับ ดิ่ง ปกติใช้มือจับแล้วมันบ่ได้มาตรฐานครับ ที่นี่เราต้องหาอุปกรณ์มาเสริมให้มันง่าย ลง ต้องให้เป๊ะเด้ครับผม ถ้าบ่เป๊ะก็ บ่ได้พี่น้อง คือคมเป็นคมต้อง เหลี่ยมเป็นเหลี่ยม ทางเทิงใช้เหล็กดำครับ ทางเทิงนำเสา นี่ก็ขีดเส้นครับผม อยู่ศูนย์กลาง ขีดเส้นแล้วก็ วัดใส่สามเหลี่ยมทาบเอาโลด นี่แหละครับพี่น้องครับ